ว่าเคซั่นคือการนำสองคำมารวมกันครับ คือ vacation แล้วก็ว่าสั้นครับ ก็เลยกลายเป็นว่าว่าเคซั่น
Harmonize the Life นะคะ ก็เที่ยวแบบบ้านๆประสานออกมาเป็นเพลงนะคะ เพราะว่ากิมมิคของเราเนี่ยอยู่ที่ว่าการมาเที่ยวแล้วได้เพลงประจำทริปนะคะ กลับบ้านไปด้วยนั่นเองค่ะ
ชีวิตดีๆที่แสนลงตัว ไรนาบัวลุงพงฟาร์มสเต็กและยิ่งใหญ่
เราจะสร้างอัตลักษณ์ในแต่ละทริปให้เกิดขึ้นด้วยเสียงดนตรีนำพาทุกท่านผสานซึมซับกับสิ่งที่เรียกได้ว่า
ใช้ชีวิตออกแบบให้ความสุขอยู่ที่ใจ อยู่กับใคร ไม่เหมือนอยู่กับเรา
เป็นของของดีของชุมชนนะครับ
คงจะเศร้าจะสุขดีจากที่ไหนแค่คุณลองปล่อยตัวปล่อยใจกับพวกเรา
ฝ้ายก็อยากให้พื้นที่ตรงนี้ของว่าเคซั่น นะคะ เป็นพื้นที่สำหรับนักดนตรีด้วยที่ได้มาจอยมาเจอกับคนอื่น ได้ทำงานด้วย
มาร่วมสนุก
แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่รัก
เป็นส่วนหนึ่งของพวก
เป็น Music Journey แล้วก็ได้มาทำกิจกรรมที่ Never Done Before นะครับที่ฟาร์มสเตย์ไร่คืนรังครับแล้วก็มาสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ
เรา มาผ่อนคลายชีวิต ไปกับเราไร่คืนรังฟาร์มสเตย์
ในการท่องเที่ยวชุมชนด้วย
กับเราไล่คือหลังฟาร์มสเตย์